สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันอังคารที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2569 ดิฉันนางสาวธนพรผู้ใช้แสงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่น จากแผนที่อากาศผิวพื้นมื้อนี้ค่ะก็พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางปกคลุมประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนค่ะ ลักษณะเช่นนี้ค่ะก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า จากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะก็พบว่ามีลักษณะของกลุ่มเมฆที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอยู่เป็นบางส่วน คาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ค่ะอยู่ที่ 29-32 องศาเซลเซียส คาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าค่ะอยู่ที่ 14-19 องศาเซลเซียสค่ะ ในส่วนของยอดภูค่ะก็มีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 8-14 องศาเซลเซียส ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และขอให้ระมัดระวังการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกเอาไว้นำค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ใหม่ค่ะสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน